านที่เคารพผมสงวนพงษ์มณีเพื่อไทยจังหวัดลำพูน ท่านประธานครับ ผมคิดว่าต่อการพิจารณากฎหมายฉบับนี้นะฮะ มีความละเอียดอ่อนหลายเรื่อง จะต้องพูดผ่านไปยังผ่านท่านประธานไปยังรัฐบาลในบางเรื่องแล้วก็ พูดเพื่อแลกเปลี่ยนกับสาธารณชนซึ่งกำลังรับฟังอยู่เพราะว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของประเทศร่วมกันและเสนอความเห็นมายังพวกเราผู้ที่มีชื่อเป็นกรรมาธิการในการเขียนกฎหมายต่อ ท่านประธานที่เคารพ พระราชบัญญัติเกี่ยวกับเงินเดือนส่วนราชการต่างๆเนี่ยเป็นความจำเป็น ของรัฐสภาต้องทำ สิบกว่าปีมานี้ท่านประธานครับเราได้ออกกฎหมายบัญชีเงินเดือนต่างๆหลายส่วนแล้ว เริ่มจาก กฎหมายเงินเดือนศาลยุติธรรม กฎหมายอัยการเงินเดือนอัยการ ในกระบวนการยุติธรรมเราทำมาสองสามสองฉบับกฎหมายเงินเดือนตำรวจ กฎหมายเงินเดือนครูท่านประธาน วันนี้ก็มาพิจารณากฎหมายเงินเดือนขององค์กรตามรัฐธรรมนูญซึ่งเสนอมาตั้งแต่รัฐบาลชุดก่อน ท่านประธานครับในส่วนนี้เนี่ยผมต้องเรียน ผ่านทางท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีผู้รับผิดชอบที่มาชี้แจงว่า ยังมีความไม่ ปกติอยู่อีกหลายหน่วยงานซึ่งผมคิดว่า จำเป็นที่รัฐบาลต้องออกกฎหมายบัญชีเงินเดือนอยู่ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมยกตัวอย่างองค์กรที่สำคัญองค์กรหนึ่งซึ่งนับวันจะมีปัญหามากขึ้นมีผลกระทบต่อประชาชนโดยตรง องค์กรที่ผมพูดถึงก็คือ หมอฮะ ท่านประธานรู้ไหมครับวันนี้ นายแพทย์หรือคุณหมอหรือโรงพยาบาลที่สังกัด กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย เขาอยู่เขาต่อสู้กับกระบวนการเขาอย่างไร ท่านประธานครับ ถ้าไม่นำเรื่องที่ผมพูดในสภาในวันนี้เพื่อประกอบกับการพิจารณากฎหมายฉบับนี้เนี่ย ผมไม่ทราบว่าเราจะแก้ปัญหาให้องค์กรสาธารณสุขที่เกี่ยวกับชีวิต และความผาสุกของประชาชนได้อย่างไรยกตัวอย่างท่านประธานครับ อำเภอหนึ่ง ถ้ามีคนแสนคน มีโรงพยาบาลหนึ่งโรงพยาบาล โรงพยาบาลนี้ท่านประธานถือว่ารับบริการประชาชนในอำเภอนี้หนึ่งแสนคนก็ประมาณการเก่าอยู่นะครับว่า สองพันแปดร้อย บาทต่อหัวต่อคนต่อปีเนี่ยคูณไปหนึ่งแสนคือสองร้อยแปดสิบล้าน เงินสองร้อยแปดสิบล้านถ้าเป็นโรงงานใหญ่ สังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับครึ่งเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเงินเดือนท่านประธาน ที่เหลือ ถึงนำมาเป็นส่วนบริการประชาชน นี่เราจะให้ หมอในกระบวนการสาธารณสุขเนี่ย เหมือนอบตเลย ถ้าหลักการนี้ถูกต้อง กระทรวงคมนาคมของท่านรัฐมนตรีเนี่ย ก็ต้องให้เงินไปกี่หมื่นล้านก็ต้องแบ่งเอาเงินเดือนของราชการในสังกัดทั้งหมดใส่ลงไป ที่เหลือถึงจะทำถนนหนทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นนี้ฝากท่านประธานไปยังรัฐบาลว่าสมควรหรือยังที่จะออกกฎหมายบัญชีเงินเดือนหมอ วันนี้หมอสังกัดมหาลัยเนี่ย เงินเดือนสูงกว่าหมอสาธารณสุขเนี่ยสามเท่าท่านประธาน เป็นไปได้ยังไงในประเทศไทย คนที่ทำงานช่วยเหลือหมอเนี่ยอยู่มีอยู่ส่วนหนึ่งแสนกว่าคนนะท่านประธานทั่วประเทศเนี่ยวันนี้ไม่ได้รับสิทธิ์ หมื่นห้า หรือเงินช่วยเหลือค่าครองชีพไม่ได้รับสิทธิ์ เพราะว่า ท่านรัฐมนตรีที่มารับฟังต้องไปพิจารณานะฮะรีบด่วนเลยเพราะว่า มันมีคำสั่งมีระเบียบ ของรัฐบาลชุดก่อนเนี่ย ไปล็อกไว้ เขาเดือดร้อนมากนะท่านประธาน ทำไมผมพูดประเด็นนี้ในโอกาสนี้ เหตุผลก็เพราะว่าสภาแห่งนี้กำลังพิจารณาเงินเดือนบัญชีเงินเดือนของคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม รัฐบาลจะต้องดูในประเด็นนี้ก่อน คือบัญชีเงินเดือนหมอเนี่ย เราจะปล่อยให้หมอมีความแตกต่างกันระหว่างหมอมหาลัยยิ่งมหาลัยออกนอกระบบเนี่ย หมอในมหาลัยยิ่งมีเงินเดือนสูงกว่าหมอโรงพยาบาล ของกระทรวงสาธารณสุขมากมาย ท่านประธานครับ นี่คือมุมหนึ่งที่สำคัญเฉพาะหน้า ผมอยากจะบอกท่านประธานว่าวันนี้มีกลุ่มคนเดือดร้อนแสนกว่าชีวิต แสนกว่าครอบครัว ที่เขาเข็นล้อที่เขาอยู่ประจำห้อง ไอ ซี ยู ที่เขาช่วยหมออยู่จบปริญญาทั้งนั้น ไม่มีสิทธิ์จะรับเงินหรือว่าเข้าสู่นโยบายของรัฐในการปรับปรุงดูแลวิถีชีวิตของคนในสังคมนี้เข้าไม่ได้ ผมฝากไว้ให้ท่านช่วยไปพิจารณาด้วยครับ เรื่องนี้สำคัญมาก ผมดูความสำคัญตรงไหนผมดูว่าหลักการเนี่ยผมจะพูดเรื่องหลักการ วันนี้เห็นด้วยไหมกับกฎหมายฉบับนี้เห็นด้วยอย่างยิ่ง เพราะมันไม่ได้หมายถึงบัญชีเงินเดือนที่เราเจอในเนี่ยในเอกสารเนี่ยมี ตัวประธาน ถ้าจะพูดถึงศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ตุลาการรัฐธรรมนูญทุกองค์กรก็จะบอกประธานและองค์ประกอบอย่างเช่นว่าผู้ตรวจการแผ่นดินก็บอกว่าประธานผู้ตรวจการแผ่นดินมีเงินเดือนเท่านี้มีเงินเดือนประจำตำแหน่งเท่านี้แล้วก็ผู้ตรวจการแผ่นดินคนอื่นเนี่ยมีเงินเดือนเท่านี้มีเงินประจำตำแหน่งเท่านี้ ไม่ได้หมายถึงแค่นี้ มันหมายถึงองค์คาพยพขององค์กรนี้ทั้งองค์กร วันนี้ฝ่ายประจำของศาลเหล่านี้ฝ่ายประจำของกกตฝ่ายประจำของปปชเนี่ยเขาถูกสกัดกั้นหมดโอกาสขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไม่ถึงเขาเลยเพราะอะไรครับเพราะยังไม่มีพระบัญญัติเกี่ยวกับบัญชีเงินเดือนถ้ามีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ เงินเดือนเหล่านั้นเนี่ย จะถูกรัฐบาลยกเป็นกฤษฎีกาก็ให้เขาได้ ท่านประธานครับ เลยต้องมีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาความสำคัญมันอยู่ตรงเนี้ยมันตีระนาดไปถึงข้างล่างเลย ถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านสภาทั้งสองสภาเข้าสู่กระบวนการขึ้นไปจนกระทั่งจบประกาศและกิจจาเนี่ย ท่านครับจำเป็นอานิสงส์อย่างยิ่งสำหรับองค์คาพยพขององค์กรเหล่านี้ ท่านครับผมดีใจฮะ ดีใจที่กฎหมายฉบับนี้แม้เสนอจากรัฐบาลชุดก่อนก็ตรงใจผมฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งน้อยกว่าประธานศาลฎีกาถูกต้องครับ เพราะประธานศาลฎีกาเนี่ย เขาเป็น หัวหนึ่งของอำนาจอธิปไตย เพราะฉะนั้นเนี่ย ประธานศาลฎีกาเท่าไหร่ท่านประธานผมดูนะฮะนี่บัญชีสุดท้ายนะฮะประธานศาลรัฐธรรมนูญ เจ็ดหมื่นหนึ่ง กว่า ประจำตำแหน่ง ห้าหมื่น ประธานศาลฎีกาเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่า ประจำตำแหน่ง ห้าหมื่น เหมือนกัน ท่านประธานครับ ในขณะเดียวกัน ผมก็บอกผ่านทางท่านประธานไปยังรัฐบาลว่าในกระบวนการศาลรัฐธรรมนูญ ขณะนี้เนี่ยก็ต้องมีกฤษฎีกาเพิ่มเติม ท่านประธานฟังนะครับ กฤษฎีกากฎหมายศาลเงินเดือนของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยของศาลยุติธรรมเนี่ยนะ และดัดโต๊ะยุติธรรมเนี่ยออกเมื่อวันที่ สามสิบมีนาห้าสี่ ไม่กี่เดือนนี้เองนะท่านประธาน ยังล้าสมัยไปแล้ว เพราะอะไรครับเพราะสภาแห่งนี้ได้อนุมัติ ตำแหน่งให้กับ กระบวนการยุติธรรมคือตำแหน่งรองอธิบดีเพิ่มขึ้นจากไม่มีเลย เป็นมีสามท่าน ไม่เกินหกท่าน วันนี้ผมดู ดูว่า รัฐบาลจะต้องออกกฤษฎีกา เพิ่มเติมแก้ไขฉบับที่ แก้ไขกฤษฎีกาที่ผมบอกเนี่ยนะฮะฉบับที่สองเนี่ยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าในท้ายกฤษฎีกาเนี่ยเขียนว่าการปรับครั้งนี้ ปรับเพื่ออะไรฮะ เขาบอกว่าการปรับครั้งนี้เนี่ย ปรับเพื่อสอดคล้องกับสถานะเศรษฐกิจในขณะปีห้าสี่นะฮะ แต่ดาโต๊ะเงินค่าตอบแทนดาโต๊ะเท่าไหร่ครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ท่านประธานครับ ได้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท น้อยกว่านโยบายรัฐบาลเกือบครึ่ง เป็นไปไม่ได้ ตรงนี้ต้องออกกฤษฎีกาใหม่ แล้วท่านมาไล่ดูนะฮะ เงินเดือนเนี่ยมันมีฝ่ายบริหารและฝ่ายดำเนินการโดยปกติ ถ้าฝ่ายบริหารมันถึงกระบวนการบังคับบัญชามันเป็นศักดิ์ศรีขององค์กรเขา วันนี้เงินค่าตอบแทนของกระบวนศาลยุติธรรมกระบวนการศาลยุติธรรมเนี่ยผมพูดเรื่องนี้ทำไมฮะเพื่อจะย้อนมาอภิปรายเรื่องที่กำลังจะแก้ไขกำลังจะปรับปรุงกำลังจะเปลี่ยนแปลง ท่านประธานครับ ประธานศาลฎีกาเนี่ยเงินเดือน เจ็ดห้าห้าเก้าศูนย์ เงินประจำตำแหน่ง ห้าหมื่น รองประธานศาลฎีกา เจ็ดสามสองสี่ศูนย์ แล้วเงินประจำตำแหน่ง สี่สองห้าศูนย์ศูนย์ นี่ประธานศาลฎีการองประธานศาลฎีกาแล้วก็เลยลงมาเป็นรองประธานศาลอุทธรณ์รองประธานศาลอุทธรณ์ภาครองประธานผู้พิพากษาหัวหน้าศาลอุทธรณ์ภาค อธิบดีรองอธิบดีก็ไม่มีเงินประจำตำแหน่ง ท่านครับ องค์กรทุกองค์กรต้องมีศักดิ์ศรีอย่าเสียดายเงิน ถ้าเงินเนี่ยเป็นจระบีเท่านั้นเอง องค์กรเขาจะอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีเมื่อองค์กรในกระบวนการยุติธรรมมีศักดิ์ศรี มีความเป็นมนุษย์ ไม่ต้องมาลักลั่นกันตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย ท่านประธานครับ ประชาชนก็จะได้รับผลจากความยุติธรรมนั้นโดยคนที่อยู่ในองค์กรนี้ ผมพูดเรื่องนี้ เพื่อฝากให้รัฐบาล ไปทบทวน ไปทบทวนกฤษฎีกาที่ผมกำลังถืออยู่เนี่ย ไปทบทวนพระราชกฤษฎีกาการปรับปรุงอัตราเงินเดือนของข้าราชการตุลาการและดาโตยุติธรรม ท่านประธานครับย้ำอีกที บัญชีเงินเดือนไทยพระพระราชกฤษฎีกานี้เนี่ยบัญชีอัตราประจำตำแหน่งดะโตยุติธรรมอัตราต่อบาทต่อเดือน เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ไหวไหมฮะท่านประธาน เขาไม่ได้ต้องการเงินแต่ศักดิ์ศรีความเป็นคนของเขาเนี่ยเขาต้องเข้าถึง นโยบายรัฐบาล ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน ท่าน อย่าเสียดายฮะ ท่านประธานที่เคารพ ผมย้ำว่า เมื่อมีตำแหน่ง ก็ต้องมีเงินประจำตำแหน่ง อย่าทำให้ผู้พิพากษาศาลเนี่ย ไปเป็นตำแหน่งรองอธิบดียังไม่มีเงินประจำตำแหน่งอธิบดีก็ไม่มีเงินประจำตำแหน่งไปมีระดับสูง แล้วมันจะมีความหมายอะไรนั่งทำงานมากขึ้นแต่ไม่มีค่าตอบแทนนะท่านประธาน นี่เป็นผมคิดว่าท่านประธานเนี่ยใกล้ชิดกระบวนการยุติธรรมมากกว่าผมมากมายเพราะท่านประธานมีอาชีพเดิมเนี่ยหรือว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องเนี่ยคือผู้เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมท่านเป็นมาจากทนายความท่านเข้าใจเรื่องนี้ดี ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าบัญชีเงินเดือนเนี่ยคือการให้ของนิติบัญญัติเพื่อ ให้องค์กรนั้นมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตามมาตราสี่ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้และฉบับต่อไปผมคิดว่าหมวดทั่วไปคงแก้ไม่มาก ทีนี้ผมจะพูดถึงบัญชีเงินเดือนเหล่านี้ นิดหนึ่ง เท่านั้นเองท่านประธาน คนที่ไปเป็นกรรมาธิการเนี่ยจะต้องสอบถาม ผู้ที่มาชี้แจงจากองค์กรเหล่านี้ว่าท่านประธาน ท่านมีสิทธิ์มีอำนาจตั้งที่ปรึกษาขึ้นมา ผมทราบว่าบางองค์กรฮะ อาจจะไม่ใช่ในนี้ฮะองค์กรตามรัฐธรรมนูญนี่แหละตั้งที่ปรึกษาขึ้นมา ท่านประธาน ตั้งคนที่มีอายุเกินเจ็ดสิบ เงินเดือนหกหมื่นบาทเงี้ย ผมถามว่า มีอำนาจตั้งหรือเปล่า ถ้ามีอำนาจตั้งอำนาจนั้นเหมาะสมหรือเปล่า ท่านประธานครับ วันนี้เนี่ย คนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยขยายจากหกสิบห้าเป็นเจ็ดสิบถือว่าคนเจ็ดสิบเนี่ยมีศักยภาพมันสมองที่จะตัดสินได้แต่เป็นที่ปรึกษาเนี่ย ยังได้ไหมถ้ายังได้เงินเดือน หกหมื่น บาทเนี่ยตั้งเองได้ไหมหรือต้องมีกฤษฎีกาให้ หรือไม่ต้อง นี่คือสิ่งที่ผมถามฮะ ผมอยากจะให้พวกเราเนี่ยไปดู ผมพูดตั้งแต่ต้นมาเนี่ยผมย้ำอยู่สามเรื่องสองส่วน ท่านประธานครับส่วนที่เกี่ยวกับรัฐบาลผมอยากให้ท่านไปออกบัญชีเงินเดือนบัญชีคุณหมอทั่วประเทศมาเป็นบัญชีแพทย์ ไม่ให้มันลักลั่นกับหมอในมหาลัยมากถึงสามเท่าเนี่ยอันตรายมากท่านประธาน วันนี้ อีกเรื่องหนึ่งในนี้มันสอดเข้าไปนั้นนะคนแสนคนหายไปจากการดูแลของสายตารัฐบาลได้อย่างไรโดยคำสั่งของกระทรวงการคลัง เป็นไปได้ยังไงท่านประธานครับวันนี้ตอบว่าคนแสนคนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ เป็นไปได้ยังไง ลูกจ้างของสาธารณสุข ที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยหายไปจากกระบวนการภาครัฐทั้งหมดเสมือนเขาไม่ใช่คนอยู่ในกระบวนการเหมือนเขาไม่ใช่คนในประเทศนี้เพราะอะไรครับเพราะเขาไม่ได้รับ สิทธิตามรัฐธรรมนูญในกรอบ หมวดทั่วไป มาตราห้าท่านประธาน มาตราสี่ ไม่มีฮะระเบียบใดที่ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญนี้ตามมาตราหกต้องเป็นอันใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นระเบียบนี้ต้องใช้ไม่ได้ท่านประธานต้องเรียนเรียงรัฐบาลไป เรื่องที่สอง กฎหมายที่เขียนขึ้นมาวันนี้ จะต้องมีสักมาตราหนึ่งที่ไปตรวจสอบให้เห็นว่าคุณจะตั้งเงินเดือนได้จ้างใครก็ได้ไม่เกินเท่าไหร่ อันนี้เกินกว่าเงินประจำตำแหน่งอะ เงินประจำตำแหน่งประธานศาลฎีกาห้าหมื่นเนี่ยแต่ที่ปรึกษาของประธานบางประธานหกหมื่นเนี่ย ตั้งได้ยังไง นี่คือสิ่งที่ผมบอกนี่คือสิ่งที่ผมเห็นนี่จะเป็นคำถามจากคนหนึ่งที่ต้องไปนั่งเขียนกฎหมายแล้ววันนี้รัฐสภาจะต้องช่วยกันอนุมัติช่วยกันดูแลเรื่องทั้งหมดเนี่ยจะต้องพูดคุยกันนานมาก เราจะไปปรับปรุงศาลก็ต้องถามคนศาล ไปปรับปรุงองค์กรตามรัฐธรรมนูญก็ต้องถามเขา เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาจินตนาการว่าจะยุบหรือไม่ยุบวันนี้กระบวนการทุกอย่างของรัฐธรรมนูญนะถ้ามีการร่างต้องถามประชาชนทั้งสิ้น ทุกองค์กรในกระบวนการยุติธรรมต้องอิสระจากฝ่ายบริหารนี่เป็นหลักการฮะ แต่ทุกองค์กรไม่มีสิทธิ์จะเป็นอิสระจากกระบวนการของประชาชน มาตราสามไงฮะ ทั้งหมดนี่เป็นหลักวิธีคิดที่จะประกอบพิจารณาเรื่องเหล่านี้ ผมสรุปทั้งหมดที่ผมพูดมาผมชี้เป้าไปตรงที่ว่าภาระการขึ้นเงินเดือนเหล่านี้เนี่ยเป็นภาระของรัฐบาล เอกสารทั้งหมดเนี่ยทำไมเท่านั้นเท่านี้ก็มาจากรัฐบาลของท่านอภิสิทธิ์แต่เมื่อเราเห็นด้วยก็ออกมาวันนี้เรายกขึ้นมาเพราะคิดว่าเป็นสถานการณ์ที่เหมาะสม ก็ฝากท่านประธานไปยังรัฐบาลช่วยดูแล องค์กรของรัฐเนี่ยให้ทั่วถึงโดยเฉพาะคนงานแสนกับคนในสาธารณสุข ต้องมีบัญชีเงินเดือนหมอและคนงานเหล่านั้นต้องเข้ารับนโยบายของรัฐบาลได้และต้องไปดูกฤษฎีกาของศาลยุติธรรมให้เงินทุกตำแหน่งที่มีอยู่ใน กฎหมายให้ตำแหน่งเขาไปก็ต้องให้เงินเขาด้วยขอบคุณครับท่านประธานครับ